โอเคนะครับทุกคนวันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งกับ Roblox นะครับในแบบที่มีชื่อว่า Blox Fruits นั่นเองเกมดีเกมเดิม เกมที่เราเล่นกันประจำอะนะบอกเลยว่าคลิปนี้เราจะเปิดซีรีส์แบบเต็มตัวก็คือซีรีส์ ล่าค่าหัวนะครับตอนนี้เราก็มีค่าหัวอยู่ที่ เท่าไหร่วะ นี่ สองจุด หนึ่งสี่ เอ็ม ก็ประมาณ สองจุดสี่ ล้านนะครับวันนี้เราก็มี น้องเรามาด้วยก็คือเราจะลุมอะนะ เพราะว่าคนเดียวเราสู้ไม่ไหวอะ ก็ใครที่บอกว่าลุมก็ ก็เรื่องคุณครับเพราะว่ามันห้ามลุมซะที่ไหนอะไปเราไปล่ากันเลยไปน้องชายเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะมีเหมือนจะมี แต่พันธมิตรผมยังไม่มาเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูโดนแล้วเฮ้ยใจเย็นดิ เออเอาดิเอาดิ โอ้ยโดนนะโดนนะครับจังหวะนี้ โอ้ยเชี่ยเกือบตาย อย่ามายุ่งกับโก เฮ้ยเป็นหลุมปะ เฮ้ยน้องมาแล้วขออนุญาตรับเพื่อนก่อน มาดิ โอ้ยกูจะตาย กูจะตายนะ อุ้ยอ่ะ เหมือนว่า น้องผมยัง เฮ้ยเอาไปพันธมิตรแล้วแล้วโดนอะไรวะทุกคน เมื่อกี้คือแบบว่ามัน ที่เผลอนะไม่ได้ตั้งใจมามามาใหม่ละมาตึงละจังหวะนี้ เออ เออเออกูจะตาย อุ้ย โอ้โห แม่งโดนแม่งแรงยังอ่ะ มาแล้วมาแล้ว อุ้ยทำไมดูดไม่ได้วะ โอ้โห ทำไมฝีมือกูมันกากจังวะ ขนาดลงมาแล้วนี่ ผลเขาเรียกว่าผลอะไรวะผลสายฟ้ากินแม่งเลย เออมาดิ มาดิ โอ้กูมาอ่ะ เกือบตายนะ ตายเกือบตายเกือบตาย เกือบตาย กูเด็กเกือบตาย อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเกือบตายนะโอ้กูตายเลยเจ็บจัด เจ็บจัดเมื่อกี้ มึงจะโดดเหี้ยหลังหนาล่ะ โอ้โหเกือบตาย โดดเหี้ยหลังหนา เพราะมันหนีอีกแล้วอ่ะ เจ็บ เจ็บ เจ็บเจ็บ เจ็บ ไอ้เหี้ยนี่อ้าว กูปาไหนอีกล่ะเนี่ยทีนี้เออตายเลยโห แม่งพาวาไปวามาไอ้ เฮ้ย โอ้ยโอ้โหกูตายเลยลุม ไอ้เวน เออเกือบตาย โอ้ย ฮะ มาที่ไหนนี่ ฮะกูตาย what คืออะไรอ่ะ คือแบบว่ามันทำเราลงไปข้างล่างแล้วก็ขึ้นมาตาย อืม กูเข้าไปกูเกือบตายแล้ว อุ้ยโดนโดนโดนกูปาด โดนกูปาด ไปไหนล่ะ ฮ่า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  หนีแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าโดนกูก็ตายไป โอ้ย อยู่ที่อะไรต่อที่อะไรเต็มเลย โอ้โหโดนมาใครไม่รู้สามพัน แต่ก็จบชีวิตอะนะเราอะ มาคราวนี้คือการเอาจริงละ มาแล้วเราต้องได้ค่าหัวเพิ่มหน่อย อ้าว ปึ๊บ skill โดนด้วยแต่เลือดกูจะตายแล้ว เอื้อโอ้โห ตายเยอะว่ะ มา เอาละครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนเซิร์ฟบาร์ไปที่เรียบร้อยมันส่วนว่ามันจะหนีนะ จะหนีไปไหน ตายโหไม่ได้ค่าหัวด้วย เป็นการลมที่คุ้มค่าว่ะ <laughs> ก็ มันห้ามลุมซะที่ไหนอ่ะมาดิเออ เซตใครตึงๆเจอเซตผมไหมล่ะมาดิแค่นี้แหละ ดูดิไม่มีใครกล้าออกมาเลย ใครมันจะไหวกับเราวะ มา บัตรล้างตาได้เริ่มขึ้นแล้ว โดน เอ็กซ์ นะ เอ็กซ์ นะ เอ็กซ์ นะครับ เฮ้ย เฮ้ยจะตาย อืมอืม เขาตึงจัด ตึงจัดนะตึงจัดนะ ว่ะ โอ้โหไม่ไหวว่ะทุกคนแม่งตึงเกินแก้มือแล้วมีการแก้มือ โอ้โห โอ้โห ปุ๊บ ตึงจัดตึงจัด ว้าฮ่า ว้าฮ่า ว้า เออโอ้โห แม่งสู้ไม่ได้เลยว่ะ สู้ไม่ได้เลย ว่าน้องผมนี้จะตึงเกินไปสำหรับ การที่ผมเจอมันหนึ่งหนึ่งด้วยนะมาแล้วมาแล้ว โอ้เก็บตีทำไม ว้าฮ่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 า โอ้โหโดนใครไม่รู้เต็มเต็ม เฮ้ยนี่น้องชาย สวัสดีน้องชายสวัสดีน้องชายอุ้ยถึกจัดที่นี่ โดน โดน ป๊บ อ่าหลบหลบ หลบ โอ้ยตายโอ้โห คือแบบว่ามันจะโกงกันอย่างเดียวเลย จริง สองหนึ่งแม่งเอาเราไม่ลง ไม่ใช่หมายถึงมัน เรา โอ้โห แม่ง easy ด้วยว่ะ เฮ้ยดอกเราทำอะไรดีวะ ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ โหแม่งแอบแม่งแอบแม่งแอบ เอื้อตายโอ้ โอเคเมื่อกี้ผมก็ฆ่ามันได้นะแต่ผมแค่ตัดมาเฉยนะ ก็ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยบอกเลยว่าค่าหัววันนี้เราคือแบบว่า อี พี แรกเราคือ เจ๊ง เอ้าแล้วทำไมกดดูค่าหัวไม่ได้นี่ อี พี แรกเราคือแบบว่าเจ๊งจัดเลยค่าหัวเท่าเดิมไม่ลดไม่เพิ่มเท่าเดิมเหมือนหาประสบการณ์อะนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ก็ตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย